เอ่อต้องร้องยังไงนะ
ต่อไปเราจะแต่ฉันแต่ที่ไหน
ไปทำไมไปทำไมป๊าป๊าต้องร้องไม่ใช่เหรอ
ต่อไปเราจะ
ฮะใช่ไหม ไปทำไมไปทำไม
ต่อไปไม่ชี
ไปทำไมไปทำไม
ต่อไป ต่อไปต่อไปติดใจแค่นี้
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
ต่อไปเราจะไม่มีต่อไปเราจะ
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
ต่อไปไม่ชี
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
ต่อไปต่อไปต่อไปติดใจแค่
เค เอฟซี
ชี เย้
ถูกไหมถูกไหมป๊าป๊าร้องถูกไหม
ชุบ
ฮะ
ชุบ
เอามาใช้ไม่สอนป๊าป๊าไงต้องสอนป๊าป๊าดิ สอนดิ
ต่อไปเราจะ
ไปทำไมไปทำไม
อย่าไปไม่ชี
ไปทำไมไปทำไม
มันไม่ใช่พูดไปนี้อย่าไปแล้วตา
อย่าไปโลตะ
ไม่มีอย่าไปแล้วตา
อย่าไปโลตะ หืม อะไร ต้องพูดยังไง
อย่าไปอย่าไปแล้วตา ไปทำไมไปทำไมปีนี้นะจ๊ะ
อ๋อโอเคโอเคอ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อย่าไปแล้วตา
ไปทำไมไปทำไม
อย่าไปไม่ชี
ไปทำไมไปทำไม
อย่าไปอย่าไปอย่าไปจริงแต่แค่สิ
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
อย่าไปแล้วตาไม่มีแต่อย่าไปแล้วตา
อ๋อต้องพูดอ๋อต้องบอกไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ใช่ไหม โอเคโอเคอีกทีหนึงอีกทีหนึง